มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับท่านหม่อมจานไม่ล้างกับผมสละอีกับผมสละอีขอรายงานตัวครับขอโทษที่มาช้านะครับคือว่าปิงขึ้นคอมนะครับก็เลยเดินมาช้าเล็กน้อย ปิงขึ้นถึง สองพัน เลยนะครับเออพอแล้วพอแล้วน้องสละอีเอาละคือพวกผมเข้ามารับภารกิจนะครับท่านหม่อมจันไม่ล้างมีอะไรจะให้พวกผมรับใช้บ้างครับเอาละข้าต้องการให้พวกเจ้านะนะพาเจ้าหญิงกอไก่ไปที่เมืองขอไข่ในเล้าข้าได้สั่งเจ้าเมืองลอลิงไตลาวไว้ต้อนรับเรียบร้อยแล้วขอให้พวกเจ้าส่งเจ้าหญิงให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยด้วยขอน้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะเออเออ เออ เกิดอะไรขึ้นพี่เออ รู้สึกว่า ปิงจากคอมนายมันจะกระโดดมาคอมฉันอะนะเออขอน้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะก้มช้านิดนึงหวังว่าคงจะให้อภัยนั่นปิงหรือว่าเห็บแมวทำไมมันกระโดดเก่งแบบนี้ล่ะเอาละพวกนายก็รีบออกไปกันซะเถอะนะก่อนที่ปิงมันจะกระโดดมาเครื่องฉันด้วยนะนะสละอีรับพระบัญชาพะยะค่ะ สละอีรับพระบัญชาพะยะค่ะ พวกกระหม่อมไปก่อนนะพะยะค่ะไปแล้วพะยะค่ะรอด้วยสิน้อง หม่อมป้าเพคะหม่อมป้าจานไม่ล้างเพคะทำไมหม่อมป้าถึงให้องค์หญิงกอไก่ไปอยู่ที่เมืองขอไข่แล้วเพคะ เอ้ยไอสน่ากลัวเชียวเป็นโควิดรอบสองหรือเปล่าหลานเอ้ย เอาละว่าแต่เจ้าเมืองลอลิงไตลาวอยากได้เจ้าหญิงไปเป็นลูกบุญธรรมนะนะป้าก็เลยยกให้ช่วยไปคุยกับเจ้าหญิงให้ป้าหน่อยนะได้เพคะหม่อมป้า เจ้าหญิง เจ้าหญิง โทษเพคะหม่อมป้า เมาค้าง เจ้าหญิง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 โอ้โอ้อยู่นี่เองเจ้าหญิง ท่านจะต้องไปเมืองขอไข่แล้วนะเพคะ
ฉันรู้แล้วตู้เย็น ฉันไม่ได้อยากจะไปเลย แต่แม่บังคับ
เกิดเป็นเจ้าหญิงก็ลำบากจริงๆจะช่วยยังไงดี ถ้าเป็นฉันตอนนี้ก็คงนอนดู Netflix ไม่ก็ช่อง เอ็น เอ็น บี อยู่นะนะอ๋อฉันรู้วิธีช่วยเจ้าหญิงได้แล้วนะเพคะ
เธอคิดอะไรออกเหรอตู้เย็น ตอนเนี้ยหัวฉันมึนตึ๊บไปหมด คิดอะไรไม่ออกเลยอะ
เจ้าหญิงรีบตรงไปที่ทะเลนะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะให้เพื่อนเอาเรือออกมารับรีบไปนะเพคะ
ขอบใจมากนะตู้เย็น
ได้ไหมคะ
โอ้โห กระโดดลงไปแบบนั้นเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย มีใครอยู่ไหมอะ อ่า ตอนนี้ทางโล่ง ทางสะดวกแล้ว ฉันสามารถหนีตอนนี้ได้แล้วสินะ เออ ไม่มีใครซะด้วยอ่ะ อ๋อ ดีอ้ออ๋อแย่แล้วมีคนเห็น
หม่อมฉันสละอีเองพะยะค่ะองค์หญิง เอ๊ะว่าแต่ องค์หญิงกำลังจะไปไหนพะยะค่ะ
เออ คือฉัน เออ ฉัน ฉันกำลังหิวข้าวน่ะ กำลังจะไปหาของกิน
ทำตัวมีพิรุธน่าสงสัย อ้าปากค้างตาเหลือก เออ งั้นถ้าหิวจริงแล้วก็หม่อมฉันจะทำอาหารให้นะพะยะค่ะ รอแป๊บ
กำลังหาของในตู้เย็นซะด้วย ทางสะดวกแล้ว ฉันต้องหนีตอนนี้แล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะ อ้ายฉันต้องหนีจากที่นี่อยู่ไม่ได้แล้ว ไปทางไหนดี อ๋อ ทะเล ทะเล ทะเลทางนี้
เจ้าหญิง
ฮะ เอ้า ตู้เย็น
เจ้าหญิงรอก่อน
ว่าไง
หม่อมฉันบอกเพื่อนให้รอที่ทะเลแล้วนะเพคะ ดูแลตัวเองด้วย
ขอบใจนะตู้เย็น อย่าลืมหายากินด้วยล่ะ รู้สึกเธอจะเจ็บคอด้วยนะเนี่ย ฉันไปละ ณ เวลาดึกสงัดของคืนนี้ ได้มีเรือโจรสลัดลำใหญ่มหึมา ขับมุ่งตรงมายังหมู่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งของเมืองกอเอ๋ยกอไก่ อะเฮ้ย นี่ฉันอยู่เมืองกอไก่แล้วเหรอเนี่ยอะเฮ้ย เขาบอกว่าที่นี่มีแต่คนรวยๆสินะอะเฮ้ย
ใช่แล้วครับหัวหน้าโจรสลัดผัก นอกจากจะมาจับคนที่นี่แล้ว ก่อนอื่น ผมขอจับปลาก่อนนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อะเฮ้ย ฉันให้นายมาจับคน ไม่ใช่ให้มาจับปลา เลิกจับปลาได้แล้วอะเฮ้ย เอาเลยวันเนี้ยฉันจะพานายเข้าไปในเมือง ไปดูซิว่าเราสามารถจับใคร เรียกค่าไถ่ในราคาแพงๆได้บ้างอะเฮ้ย ฮ่า ในที่สุดฉันก็หนีออกจากที่นั่นได้แล้ว กว่าจะมาถึงที่นี่ได้นะเนี่ย ฉันต้องจากบ้านเมืองนี้ไปจริงๆเหรอเนี่ย น่าใจหายจังเลยอ่ะ ฉันคงคิดถึงเมืองกอไก่อย่างมากเลยนะเนี่ย เอ๊ะอ้าหรือว่าจะเป็นเรือลำนั้นน่ะ อ๋อ น่าจะเป็นเรือลำนี้แน่ๆเลย ที่เป็นเพื่อนของตู้เย็นนะนะฮึมีคนวิ่งมาด้วยอ่ะ คุณคะ คุณ เออฮะ
เฮ้ย มนุษย์ มนุษย์คนแรกของเกาะนี้เหรอเนี่ย ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ยกมือขึ้นบอกไปมา
อ๋อเออยกมือเหรอ เออเออยกมือแล้ว อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ
อ่ายกมือไว้ ยกมือไว้อย่างนั้นแหละ อย่าเอาลงนะ ไหนดูซิดูซิเออ ไม่มีอาวุธเหรอเนี่ย ดีมากดีมาก เอาละเธอเดินขึ้นเรือไปได้แล้ว เดินไปดีๆ อย่าให้ต้องเดินด้วยน้ำตานะนะ
ฮะ เดินด้วยน้ำตาเหรอ เออ ได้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  เดินด้วยน้ำตาเดินยังไงอะปกติฉันเดินด้วยขานะนะ
เฮ้ออะไรอ่ะ
เออเออไม่ไม่ไม่มีอะไรอะเออน่ากลัวจังอย่าอย่าทำอะไรฉันนะ
ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกรีบขึ้นเรือไปซะ
เออได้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 
เร็วเร็วเร็วฮ่าฮ่าลาวลาวลาเฮเฮ
<laughs> เพลงนี้ถ้าอยู่ในค่ายลูกเสือยุวะก็คงจะน่าเต้นอยู่หรอกนะ <laughs> แต่ไม่ใช่ที่นี่อ่ะ เฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะไปสืบบ้านของเธอเพื่อเรียกค่าไถ่กับครอบครัวเธอนะนะวันนี้เอาเธอเข้าไปขัง
ไปห้องขังไปห้องขัง
<laughs> น่ากลัวจังทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วยอ่ะ
ไปเข้าไปซะ
เออได้ได้ได้อย่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เข้าไปถ้าไม่อยากตายวันนี้แล้วนะใช่แล้วแต่ว่าถ้าเธอนอนไม่หลับแล้วนะเอาหนังสือธรรมะไปอ่านก็ได้นะฉันชอบอ่านทุกคืนเลย
<laughs> นี่ขนาดอ่านหนังสือธรรมะนะเนี่ยยังโหดกันขนาดเนี้ยเธอเธอไม่อ่านเนี่ยไม่ฆ่าฉันตายตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เอออย่าพูดมากนะเข้าไปซะเข้าไปเร็วๆ
เออได้ได้ได้อย่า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 ทำอะไรฉันนะฉันฉันฉันเข้าไปแล้ว
อยู่ดีๆนะห้ามออกมาเข้าใจไหม
เออ ไม่น่าเลยนี่ฉันคิดผิดคิดถูกเนี่ยที่หนีออกจากบ้านมาแบบเนี้ย เอ๊ะไหนว่าเจ้าหญิงจะมาเนี่ยยังไม่เห็นโผล่มาเลยอ่ะนานแล้วนะ
เฮ้ยห้ามอะไรนายพริบตาคุกวารดี
เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าตู้เย็น
หวัดดีหวัดดี แย่แล้วก็เรื่องใหญ่แล้วนะสิห้ามอะไรนายพริบตาคุกวารดี
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงถูกลักพาตัว
แล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันว่าแล้วเชียวฉันเอาเรือมาจอดรอตั้งนานน่ะยังไม่เห็นเจอเจ้าหญิงเลยอ่ะแล้วเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะไหนเธอลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ชาวบ้านเขาเห็นเจ้าหญิงถูกพวกโจรสลัดจับไป
ฉันรู้แล้วเออเธอรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปตามเองอ่ะเฮ้ยเจ้าพวกโจรสลัดต้องเป็นเรือลำนั้นแน่ๆเลยอ่ะที่มาวันเนี้ย นั่นไง ต้องเป็นเรือลำนั้นแน่ๆน้อยแน่กล้าดียังไงมาจับเจ้าหญิงเมืองของพวกเราฉันจะลากคอพวกนายมาลงโทษให้เร็วที่สุด <sighs> กว่าจะมาถึงท่าเรือนี้ทำไมมันนานอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าเลยอ่ะการเดินทางของวีรบุรุษของเราจากท่าเรือนี้ไปจนถึงท่าเรือโจรสลัดใช้เวลายาวนานตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้าเขาคือผู้เสียสละที่แท้จริง เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยชึบเอาละได้เวลาที่ฉันจะต้องไปปกป้องเจ้าหญิงแล้วรอก่อนนะครับเจ้าหญิง โอเคมีใครไหมเนี่ยเอาละไม่มีโจร ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเฮ้ย เอ๊ะ ฉันจะเข้าไปมือเปล่าแบบนี้ไม่ได้อ่ะนี่ต้องเอาอาวุธเข้าไปด้วยอ่ะอียาอย่าเข้ามานะแทงไส้ไหลเลยอ่ะเฮ้ยดูเท่จังเลยนะแบบเนี้ยเออนี่ฉันมีธนูด้วยอ่ะ ตายแน่นอนเลยพวกนายอ่ะโอ้ไม่ไม่ไม่เฮ้ยเออ ซ้อมตายด้วยเผื่อฉันโดนยิงนะนะเออเออไม่สิ มันใช่เวลาไหมเนี่ยเอาละฉันจะจ้องเบาเข้าไปเพื่อช่วยเจ้าหญิงนะนะ เอาละรอฉันก่อนนะเจ้าหญิงฉันกำลังกระดึบกระดึบ จึ๊บอ่ะ ไม่มีใครอยู่ด้านในเลยเนี่ย เฮ้ย อย่าโผล่มานะยิงไส้ไหลเลยนะเนี่ยเอ้ยกำแพงก็ไม่มีคนฝังด้วยนะเนี่ยนึกว่าจะแอบซ่อนในกำแพงซะอีกอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงอะ
เออสองโมงเช้าแล้วนี่เอ้ยยืนตรงเคารพธงชาติประเทศไทย
ฮะใครมาร้องประเทศไทยแถวนี้เนี่ยเอ๊ะ ค่อยๆลงไปมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนอ่ะฮะ ฉันเห็นแกแล้ว หน่อย ร้องประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยยืนตรงแล้วสิเอ้ยนี่ไงอ้า
เอ๊ะเล่นทีเพอะกำลังเคารพธงชาติอยู่เชียว
เรียบร้อย เจ้าหญิงอยู่ไหนอ่ะเจ้าหญิงเจ้าหญิง ฮะฮะกระหม่อมมาช่วยแล้วเจ้าหญิงปลอดภัยแล้วครับขอคารวะเจ้าหญิง มีคนมาช่วยฉันแล้วดีใจจังเลยขอบคุณมากนะ ฉันปลอดภัยแล้วเหรอเนี่ย
ข้ากระหม่อมจุกรูจุกรูขอคารวะขอรับตอนนี้สายของเรารายงานมาว่าพบเจ้าหญิงแล้วก็ช่วยไว้อย่างปลอดภัยแล้วขอรับจบรายงาน
เฮ้อดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะที่มารายงานฉันน่ะฉันดีใจที่ลูกของฉันปลอดภัย
ท่านป้า ต่อไปนี้ท่านป้าอย่าบังคับองค์หญิงอีกนะเพคะ องค์หญิงน่าสงสาร
ได้สิต่อไปนี้ฉันจะไม่บังคับลูกอีกต่อไปแล้วแถมจะให้รางวัลคนที่ช่วยลูกฉันด้วยและแล้วหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีก็ได้เลื่อนตำแหน่งกลายเป็นองครักษ์พิเศษประจำตัวเจ้าหญิงและสุดท้ายจุดจบของโจรสลัดก็ต้องอยู่ในคุก พวกเขาถูกจับกุมในขณะออกมาซื้ออาหาร
น้อยแน่พวกนายสองคนน่ะกล้าดียังไงอ่ะมาจับเจ้าหญิงเมืองพวกเราอ่ะแบบนี้ต้องติดคุกหัวโตไปเลยอ่ะ
อะเฮ้ย ทำไมชีวิตของฉันโจรสลัดผักผู้ยิ่งใหญ่จะต้องมาอยู่ในคุกเสงเครงนี้ด้วยเนี่ยอะเฮ้ย เบื้องหลังการถ่ายทำนี่คือภารกิจช่วยเจ้าหญิง นายตายแน่เอาธนูฉันไปกินซะเฮ้ยยะเออ เรียบร้อย
เดี๋ยวนะธนูปักเสาดิแล้วเมื่อกี้ล้มได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันกะจะเอาความเท่ซะหน่อยอะ ทำไมธนูมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วยิงซ้ำยิงซ้ำ เฮ้ยยะ เออ มันไปติดข้างบนน่ะ เฮ้ยยะ เฮ้อ เฮ้ยยะ เฮ้อ ติดด้านบนทั้งสามดอกเลยอ่ะ งั้นลองลูกสุดท้าย เออ เดี๋ยวนะ ทำไมมันติดเสาเนี่ย เออ ฉันว่าเราน่าจะเปลี่ยนเป็นดาบดีกว่าไหม <laughs> โอ้ เปลี่ยนเป็นดาบยังสไลด์พลาดนะเนี่ย เฮ้ย ท้ายไหมท้ายไหม ลุกขึ้นเร็วเข้า เอาละเดี๋ยวฉันจะไปเอารออยู่ด้านบนนะนะ เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยอ่ะ ฮะ เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยเหรอ อ้าว แล้วที่ฉันนอนตายไปเมื่อกี้ล่ะ เจ้าหญิงขอรับ หม่อมฉันมาช่วยแล้วขอรับ เออ โอเค ต่อไปก็เราต้องเป็นเจ้าหญิงสินะ เปลี่ยนร่างแป๊บ เจี๊ยบชแวบ ฮ่า เรียบร้อย เอาละ ชึบ ฮ่า ดีใจจังเลย มีคนมาช่วยฉันแล้ว ฮ่า ฉันจะได้ออกจากที่นี่แล้วเหรอเนี่ย ฉันอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วฉันคือ เฮ้ย ใช่แล้ว ฉันคือ แม่ของเจ้าหญิงนั่นเอง เอาละนอนรอดีกว่า กว่าทุกคนจะมาหาฉันนะนะ